ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยมันคือแม่น้ำบางปะกง ผมอยู่ริมแม่น้ำเลยสวยๆสวัสดีทุกท่านนะผมอยู่พิกัดวัดบน วัดคงคาราม ฉะเชิงเทรานั่นเองนะฮะ โอ้ลมเย็นเย็นลมดีมาก เนี่ยคือแม่น้ำบางปะกง สวยสวยธรรมชาติเต็มหมดเลยเมื่อสมัยก่อนตรงท่าน้ำเจ้าพระยาตรงพระประแดงบ้านเราก็คงเป็นอย่างเงี้ย ฝั่งนู้นก็คงเป็นเหมือนฝั่งปู่เจ้านะ นะฮะ สวัสดีทุกท่าน วันนี้ผมพาท่านมาชมตรงโซนของธนาคารปู วัดคงคารามหรือวัดบนนั่นเองตรงเนี้ยมันมีทั้งวัดบนวัดกลางวัดล่างเดี๋ยวผมจะพาท่านไปทุกวัดอ่ะวันนี้เอาวัดบันวัดบนผมก่อนตามผมมานะฮะ พาโลมากลับบ้านตรงนี้เคยมีปลาโลมามามั้งนะ นะฮะ ตรงนี้เป็นจุดอนุรักษ์ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธรรมชาติและกระทั่งเรื่องกุ้งหอยปูปลาผมถือว่าเป็นความคิดที่ดีมากนะครับอันนี้คือชุมชนบ้านบน นะครับอยู่ในโซนของวัดบนวัดคงคารามนั่นเองมีปลาอีกงด้วยปลาคืนถิ่น นะ โอ้โห มาเยี่ยมชมได้นะครับอยู่ในวัดเลย อยู่ในวัดเลยจอดรถในบริเวณวัดแล้วก็เดินเข้ามาอีกกระจึงนึง นะเสือพ่นน้ำเต็มไปหมดเลย เนี่ยบ่งบอกถึงว่าทรัพยากรธรรมชาตินะฮะเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่นี่โอเคมาก ปลาเข็มตัวอย่างกระยักษ์อ่ะ ปลาเข็มแม่น้ำจะตัวใหญ่กว่าปลาเข็มคลอง ไม่ต้องกลัวอันนี้แข็งแรงทนทาน อ่ะเข้าโซนนี้กันนี่ พันธุ์ปลาพื้นถิ่น นะฮะปลากระบอกปลาตะกรับปลากดปลาสังกวาด อุ้ยปลาตีนปลาตีน โอ้โห ตัวอย่างกระยักษ์ โอ้โหตัวใหญ่มากอะ พระเจ้าปูเต็มเลยอะปูแสมใช่ไหม โอ้โห ดูดิ เต็มเลยอะ ทั้งปูทั้งปลา โอ้แล้วปลาตีนตัวใหญ่มากท่านผู้ชม โอ้โหสุดยอดอะนะ แต่ละจุดเนี่ยท่านสามารถเดินไปได้ นะจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไหนได้เลยเต็มที่ นะฮะ มาเที่ยวเองมาสัมผัสเองแล้วผมบอกว่าตรงเนี้ยมันเย็น เมื่อท่านเข้าไปอยู่ใต้ต้นไม้ใบไม้มันจะดูดซับแสงแดดเพื่อไปสร้างอาหารให้กับตัวมันก็เหมือนห้องครัวนั่นแหละเพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยผมจะบอกทุกตอนเลยมันจะเย็นเนี่ยพอเราเริ่มเข้ามาเนี่ยมันจะเริ่มเย็นแล้ว อ่ะ ไปดูจุดนี้ คอนโดปูแสม ขอบคุณคุณอามากนะครับ ที่แนะนำผมมานะ เจ้าของร้านเดอะเกลือคาเฟ่นะฮะ บอกคุณชาวีมาเลย เนี่ยคอนโดปูแสมฮะ ปูแสมมีคอนโดด้วยเหรอ เออ เป็นบ้านของบ้านของน้องๆแปดขาเรานั่นแหละ เนี่ยเป็นคอนโด เป็นบ้านมันเลยอ่ะ โอ้โห สุดยอด ผมก็ต้องเลือกจังหวะมาเหมือนกัน มาตอนน้ำขึ้น ท่านจะไม่มีทางเห็นเลยว่าบ้านมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นผมต้องมาตอนจังหวะน้ำประมาณเนี้ยถึงจะสวยนะฮะ ผมรอได้เนี่ยปูเต็มไปหมดเลย ผมว่าน่าจะมีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน โอ้โห คอนโดปูแสมโดยชุมชนบ้านบน เนี่ยมาดูป้าย โอ้โห แล้วดูดิปูตัวเล็กๆเต็มนะ โอ้โห แต่ละจุดมันเชื่อมต่อถึงกันได้ ท่านเดินเข้ามาได้เลยนะ เสร็จแล้วก็มาทำบุญที่วัดไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรได้เลย ถ้ามาตอนน้ำขึ้นท่านจะหมดโอกาสเห็นคอนโด เพราะนั้นเราจะให้ท่านมาได้มาเรียนรู้ตรงส่วนนี้ก่อนว่าเขาเรียกว่าคอนโดปูแสม เนี่ยเต็มเลย เนี่ยที่มีไม้ไผ่ล้อมรอบเนี่ยครับ อื้อหือ เย็นจังเลยเข้ามาทางส่วนนี้ อ๋อ อันนี้เขามีหน่วยงาน มีบริษัทเขามาร่วมอนุรักษ์ด้วยเนี่ยเนอะ ดีมากครับ ดีมาก ผมถือว่าที่นี่น่าจะเป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งได้เลยนะ เป็นไฮไลท์ได้เลย นี่ก็คอนโดปูเนี่ย โครงการคอนโดปู มันจะได้มีจุดทำรังมันได้ไง เนอะ ให้คลื่นซัดแรงพายุยังไงก็ไม่มีปัญหา เนี่ยแล้วดูดิปูแม่งเพียบเลย ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ โอ้ อิจฉาคนแถวนี้จัง โอ้โห ป่าโกงกางเต็มไปหมดเลย เนี่ยนะฮะ ท่านจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เลย มันเชื่อมถึงกันได้ ไม่ใช่ปัญหา นะ โอ้โห ปลาตีนตัวเบิ่มเลย ปลาตีนตัวใหญ่มาก มีบางท่านถามว่าปลาตีนกัดไหม กัด ก็เลือดซิบเหมือนกัน แต่ไม่ได้ถึงกับขั้นเนื้อฉีกอะไรขนาดนั้น ไม่เหมือนปลาแรดอะ ปลาแรดมันไม่กัดหรอก แต่ผมเคยให้อาหารปลาไง ให้ผลไม้แล้วมันกระโดด เนี่ย แล้วจังหวะหันไปคุยกับเพื่อน <laughs> มันก็งับโดนนิ้วก็เลือดซิบเหมือนกัน แต่ไม่ได้ฉีกอะไร ปลา ปลาตีนกัด ปลาตีนกัดเหมือนกัน นะฮะ แต่ถ้ามันเชื่องเชื่องมันก็ไม่ค่อยกัด แต่ก็เลือดซิบนิดๆ โอ้โห ปูเต็มเลย มันก็จะกลัว มันก็จะตกใจนะ เนี่ยที่ท่านเห็นเป็นรูๆเนี่ยคือปู รูปู นะฮะแล้วแต่ละจุดเนี่ยผมบอกไว้ก่อน นะฮะเฮ้ยลืมป้ายนี้ นี่นี่ให้ดูป้ายนี้ก่อน เขาบอกว่ากว่าจะถึงวันนี้ที่บ้านปลาธนาคารปู จุดเริ่มต้นเป็นอย่างนี้ น่าจะมาสำรวจพื้นที่มั้ง ใช่ป่ะ นี่มีลูกศรบอกนี่นี่มีเจ้าหน้าที่มาสำรวจพื้นที่ก่อน นะแล้วก็ผู้คนชุมชนในหมู่บ้านก็เริ่มทำเป็นทางเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นธนาคารปูจนคนเข้ามาเยี่ยมชมได้เนื้อที่ทั้งหมดสิบสองไร่ตรงนี้ นะฮะนี่จะมีปูวางไข่ขอบคุณ นะ ท่านผอ.เกรียงมหาสิริด้วยนะและทีมงานอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลทีมงานบ้านปลาธนาคารปูด้วยอนุโมทนาขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับสาธุเลย นี่คือจุดเริ่มต้นท่านผอ.เกรียงมหาสิริด้วย นะฮะ หน้าตาท่านอิ่มบุญมากและแต่ละจุดผมบอกไว้ก่อน จะมีจุดให้ความรู้ เด็กๆมาไม่ใช่มาเดินเที่ยวชมธรรมชาติเดียวอ่าน นะอย่างเงี้ยบ้านปลากล่ำสังกอคืออะไรท่านดู ผมพี่อ่านท่านดูเลย นะ มีปลาอีกงหรือปลามังกรเนี่ย ปลาแขยงนวลปลากดหัวแข็งปลากดคันหลาวปลาตะกับหรือปลาขี้ตังอ่ะนะปลาเสือพ่นน้ำน้ำเค็มปลาเสือพ่นน้ำเมื่อกี้เต็มเลย เห็นเพียบเลย นะครับอันนี้ปลากระพงลาย ปลาจิ้มฟันจระเข้น้ำกร่อยอุ้ยหายากผมไม่เคยเห็นเลยแต่ที่นี่มี กุ้งก้ามกราม ปลากระทุง เหวน้ำจืด ปลาบูเกล็ดแข็งหัวสั้นอุ้ยปลาบูนี่สวยนะปลาบูจากดำปลาบูกล้วยเห็นไหม มันจะมีของธรรมชาติแล้วตรงส่วนนี้คือสิบพันไม้ป่าชายเลนมีอะไรบ้างเนี่ยมีภาพประกอบด้วยนะโกงกลางใบเล็กต้นจากปรงทะเลแสมขาวลำพู นะฮะถ้ามีลำพูเยอะๆนะครับมีหิ่งห้อยต้องน้ำสะอาดด้วยนะโกงกลางใบใหญ่ตะบูนขาวลำแพนเหงือกปลาหมอดอกขาวพังกาหัวสุมดอกแดง มีมีข้อมูลรายละเอียดอยู่อันนี้ผมอ่านเฉพาะหัวข้อเป็นแหล่งให้ความรู้อีกจุดหนึ่งเหมือนกัน นะฮะ อุ้ย นี่ก็บอกเรื่องของสวรรค์ของบ้านปูทองหลางนะครับโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟู ฐานทรัพยากรชีวภาพให้เกิดการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนในลุ่มน้ำบางปะกง ก็คือที่ผมจุดเริ่มต้นรายการ นะฮะก็จะมีข้อมูลอยู่อันนี้ก็มารู้จักปูทะเลกันเถอะว่าปูทะเลคืออะไรจัดอยู่ในวงอะไรท่านอ่านเลย ซึ่งตรงเนี้ยมันมี อยู่ในนี้เลย นี่ไง สุดยอด แล้วบางท่านก็มีเอ้าแล้วมันมีปูชนิดหนึ่งที่เห็นเมื่อตะกี้ที่มันก้ามใหญ่ข้างหนึ่งอะไรนี่ ปูก้ามดาบ นะครับ โอ้ยมีหลายสีสวยๆนะส่วนข้อมูลรายละเอียดอ่านนะส่วนนี้เป็นปูแสมปูแสมไม่ใช่ก้ามโตข้างหนึ่งนะอันนั้นปูก้ามดาบแต่ปูแสมเห็นไหม สวยมากอ่ะ เออเห็นไหมเนี่ย จากหนึ่งคือจุดเริ่มต้น สู่หนึ่งล้านชีวิต ตรงนี้เลย สุดยอด นะ โอเคมากๆอะนะ เนี่ย แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราจบกันตรงนี้เลยดีกว่านะ เออ สวยๆตรงนี้เลยนะ เย็นร่มรื่น ธรรมชาติอยู่ในส่วนของวัดวาอารามมาท่องเที่ยวทำบุญได้เลย และนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ผมเรียกว่าเป็นสถานที่ลับได้เลยนะ ผมเองก็ไม่รู้ ทีมงานผมก็ไม่รู้ ขอบคุณคุณอาร์มจากร้านเดอะเรือคาเฟ่สุขุมวิทสายเก่าบางปะกงนะครับ ที่แนะนำมาผมถือว่าเป็นจุดการเรียนรู้ที่ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กนะครับ มาเที่ยวได้ด้วย ร่วมทำบุญไปได้ด้วยกันนะครับนะที่วัดบนวัดคงคารามฉะเชิงเทรานั่นเองนะครับนะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กันนะครับ และขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้า ที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไป วันนี้ผมจบอยู่ที่ธนาคารปู ธนาคารปลาธนาคารปูบ้านปลาบ้านปู ที่วัดคงคารามวัดบนนั่นเอง มีเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE วันนี้จบอยู่กับความร่มรื่นใต้แมกไม้ธรรมชาติตรงนี้นะครับ ตอนต่อไปผมจะนำเสนอเรื่องราวอะไรอีกติดตามกันวันนี้สวัสดีครับ มันร่มรื่น เย็นโคตรโคตร โคตรเย็น ปูปลาเต็มไปหมด เยอะมาก เนี่ยก็สร้างเพิ่มเติมอีกใช่ไหมเดี๋ยวมีอีก